ดูดวงชาวราศีกุม นางดูคุณอยู่ คนดูถูกต้องเจอดี อำนาจบารมีวาสนา นางในที่นี้คือนางฟ้าแม่ทุนหัวคือเทวดาประจำตัวของท่านนั่นแหละ นะผม นะครับเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานดูถูกเหยียดหยามอดทนอดกลั้นท่านถือดาบตั้งขึ้นพร้อมที่จะประหารแต่ใช่เรื่องหรือไม่ ดวงชะตาของท่านตกต่ำเบี้ยดินเจอปัญหาต่างๆเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาเพราะฉะนั้นนางดูอยู่ฟ้องสิครับฟ้องสินะผมแต่ด้วยดวงโชคชะตาของท่านท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายอดทนอดกลั้นมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ครับกระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงแบบนี้อึดอัดเป็นอย่างมาก ครับให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันและริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี คนดูถูกไม่นานจะพังพินาศนะครับจะเจอดีเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาไม่ยอมหรอกใครมาทำลูกเขา ครับอัศวินถือดาบตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเดอะฟูล จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ เดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ การที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งสิ่งที่ใช่สิ่งที่ดีสิ่งที่เห็น การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะท่านจะได้ถ้วยทองจากคนอายุน้อยกว่า ซึ่งจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองเข้ามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเข้ามาแล้ว นะผมโอกาสทองเข้ามานะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตามีดดาบปักตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะผมท่านจะได้เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่ตกตำแหน่งที่ดี ก็เรียกว่าดวงทุกขลาภ ครับจะได้ดีด้วยบุญกุศลวาสนา การจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ วงล้อแห่งวัฏจักรวิวฟอร์จูนจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีดวงชะตาจะรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาดวงสนับสนุนค้ำชูการมองการไกลถึงอนาคตการพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงของท่านต้องกล้าได้กล้าเสียอย่าไปกลัวเพราะนางแอบดูอยู่ นะครับกลัวทำไมคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะดูถูกเหยียดหยามท่านแต่ว่าท่านอย่าแสดงออกสีหน้าออกมานะครับคนฉลาดไม่พูดนะครับคนพูดไม่ฉลาด เพราะฉะนั้นคิดให้ดีไต่ตองให้รอบคอบนะครับของจริงไม่พูดนะครับของพูดไม่จริงนะครับ โชคชะตาของท่านจะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลได้รับถ้วยทองไปตลอดชีวิต จะมีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงแบบนี้แหละที่ใครๆก็อยากได้ แต่ประดันมันมีฟ้าผ่า The Tower ลงมาตรงกลางหัวใจของท่าน เขาเรียกว่าอาจจะมีการแตกแยกทะเลาะวิวาท ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะครับ หรือว่าอะไรบางอย่างท่านต้องแยกครอบครัวออกมาก็ได้ การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทอง โอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอสิ่งที่ใช่ ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา เตรียมตัวรับทรัพย์ รับรับฟังชาวราศีกุมต่อกันยาวๆครับ
ชาวราศีกุมมีลักษณะเด่นคือเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียแปลกใหม่ และมักจะมองโลกในแง่มุมที่แตกต่างจากคนอื่น พวกเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงรักอิสระ และไม่ชอบถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์ หรือขนบธรรมเนียมที่ล้าสมัย ชาวกุมมักจะเป็นคนมีเสน่ห์เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย และมีความสามารถในการสื่อสารที่ดี ในเดือนนี้ดาวยูเรนัส ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีกุมจะโคจรเข้ามาในตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อดวงชะตาทำให้ชาวกุมมีพลัง และแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกอยากทำอะไรที่ท้าทาย และแหวกแนวมากขึ้นกว่าปกติ ซึ่งเป็นโอกาสดีที่จะได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมา โดยพื้นฐานแล้ว ชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความฉลาดและมีไหวพริบดีมีความสามารถในการวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพพวกเขามักจะมีความสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางเปิดรับความคิดเห็นที่แตกต่าง และมักจะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้น ในเดือนนี้ดวงดาวจะส่งเสริมให้คุณสมบัติเหล่านี้โดดเด่นขึ้นมาอีกคุณอาจจะได้รับโอกาสในการแสดงความคิดเห็น หรือนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่จะสร้างผลกระทบในวงกว้างเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการริเริ่มโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม หรือการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสังคม ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถในที่ทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย และน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ตัวเองและสร้างชื่อเสียงในองค์กร อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาเนื่องจากความคิดที่แหวกแนวของคุณอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งได้พยายามอธิบายแนวคิดของคุณอย่างชัดเจน และเป็นขั้นตอนและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการคิดค้น ผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ หรือปรับปรุงกลยุทธ์ทางการตลาดให้ทันสมัยมากขึ้น การนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีกุมอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปดาวเสาร์ที่โคจรเข้ามาในตำแหน่งที่ส่งผลต่อด้านการเงินจะช่วยให้คุณมีวินัยในการจัดการเงินมากขึ้น อาจมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษจากงานเสริมหรือโครงการพิเศษ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือการสื่อสาร ควรใช้โอกาสนี้ในการเก็บออมหรือลงทุน เพื่ออนาคตการวางแผนการเงินระยะยาวจะเป็นประโยชน์มากในช่วงนี้สำหรับการลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ และอย่าหลงเชื่อคำโฆษณาหรือข้อเสนอที่ดูดีเกินจริงการลงทุนในนวัตกรรม หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ อาจให้ผลตอบแทนที่ดีแต่ก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงอย่างรอบคอบ ด้านการเรียนสำหรับชาวราศีกุมที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ คุณจะมีความกระตือรือร้นและสนใจในการศึกษาค้นคว้ามากขึ้น โดยเฉพาะในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีหรือนวัตกรรม การทำงานกลุ่มหรือโครงงานร่วมกับเพื่อนจะประสบความสำเร็จได้ดี เนื่องจากคุณจะสามารถนำเสนอไอเดียที่สร้างสรรค์และช่วยแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความคิดที่แหวกแนวของคุณทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรืออาจารย์ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ นอกห้องเรียนเช่น การเรียนภาษาต่างประเทศ การฝึกอบรม ด้านคอมพิวเตอร์ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาตนเองต่างๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ในอนาคต ยอดค้าขายสำหรับชาวราศีกุมที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ จะเป็นช่วงที่มีโอกาสดีในการเพิ่มยอดขาย และขยายฐานลูกค้าความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ ของคุณจะช่วยดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้เป็นอย่างดี การนำเทคโนโลยีหรือช่องทางการขายออนไลน์มาใช้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ได้มากขึ้น อาจพิจารณาการทำการตลาดผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หรือแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ ควรให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าและการสร้างประสบการณ์ที่ดี ให้กับผู้ซื้อ เนื่องจากสิ่งนี้จะช่วยสร้างความประทับใจ และทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ นอกจากนี้การรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากลูกค้าจะช่วยให้คุณปรับปรุงสินค้าหรือบริการให้ตรงกับความต้องการของงอตลาดมากขึ้น เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่ดีในการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อการเรียนรู้หรือหาประสบการณ์ใหม่ๆ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม หรือการเข้าร่วมงานสัมมนาต่างๆ จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการวางแผนการเดินทางและตรวจสอบรายละเอียดต่างๆให้รอบคอบ เนื่องจากอาจมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้การเตรียมพร้อมและมีแผนสำรองจะช่วยให้การเดินทางราบรื่นมากขึ้นสำหรับการเดินทางในประเทศอาจพิจารณาการท่องเที่ยวไปยังสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ หรือเทคโนโลยีเช่น พิพิธภัณฑ์ วิทยาศาสตร์ หรือแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติต่างๆ ซึ่งจะตอบสนองความสนใจและความอยากรู้อยากเห็นของคุณได้เป็นอย่างดี เดือนนี้ชาวราศีกุมจะรู้สึกถึงพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมดาวยูเรนัสเจ้าของราศีจะกระตุ้นให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ และมองหาวิธีการใหม่ๆ ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาตนเองคุณอาจรู้สึกอยากทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิม หรือต้องการที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความต้องการเปลี่ยนแปลงนี้นำไปสู่การตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นหรือสร้างความขัดแย้งกับผู้อื่น ด้านความรัก คนมีคู่เศร้า สำหรับชาวกลุ่มที่มีคู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบสิ่งใหม่ๆ ร่วมกันคุณและคู่ครองอาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่แปลกใหม่ หรือท้าทายร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเติมความสดใสให้กับความสัมพันธ์การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและมุมมองใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเข้าใจกันและกันมากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการอิสระ หรือการเปลี่ยนแปลงของคุณส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายพยายามหาสมดุลระหว่างความเป็นตัวของตัวเองกับการให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์การสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ จะช่วยให้คุณและคู่ของคุณเข้าใจความต้องการของกันและกันได้ดีขึ้น หากมีความขัดแย้งเกิดขึ้นให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แตกต่างของคุณในการหาทางออกร่วมกันการเปิดใจรับฟังและยอมรับในความแตกต่างจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรัก คนโสดเศร้า ชาวกุมที่โสดจะรู้สึกมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ง่าย ในเดือนนี้คุณอาจมีโอกาสพบเจอคนที่มีความคิด และรสนิยมคล้ายคลึงกัน โดยเฉพาะจากการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีงานอดิเรก หรือการเข้าร่วมกลุ่มที่มีความสนใจเฉพาะด้าน ความเป็นตัวของตัวเองและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้อื่น อย่างไรก็ตาม ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหา และไม่ควรรีบร้อนในการผูกมัดตัวเองกับความสัมพันธ์ใหม่ ให้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไป ความแปลกใหม่อาจดึงดูดคุณแต่ก็ควรพิจารณาให้รอบคอบว่าสิ่งนั้นสอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายระยะยาวของคุณหรือไม่การเปิดใจรับความรักใหม่ๆ แต่ยังคงรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย คำแนะนำเพิ่มเติม หนึ่ง ใช้พลังงานสร้างสรรค์ของคุณในทางที่เป็นประโยชน์ เช่นการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือการหาวิธีแก้ปัญหาที่แปลกใหม่ สอง ให้ความสำคัญกับการสื่อสารอย่างชัดเจนและเปิดเผย โดยเฉพาะเมื่อต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดในชีวิตหรือความสัมพันธ์ สาม หาสมดุลระหว่างความต้องการอิสระกับการรักษาความสัมพันธ์ที่มีค่า สี่ เปิดใจรับประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ แต่ก็อย่าลืมพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ห้า ใช้เวลากับเพื่อนหรือกลุ่มที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆในชีวิต หก ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจการทำสมาธิหรือกิจกรรมผ่อนคลาย จะช่วยให้คุณจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับชาวราศีกุม คุณจะมีโอกาสได้แสดงความเป็นตัวของตัวเอง และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทั้งในด้านความสัมพันธ์และการใช้ชีวิตหากรู้จักใช้พลังงานเชิงบวกนี้อย่างชาญฉลาด และมีสติคุณจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมาย และนำพาชีวิตไปสู่ทิศทางที่ต้องการได้